สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะคำแก้วค่ะ
ครับวันนี้ครับผมก็มีเรื่องราวความฝันของตัวเองครับ ที่มา แบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
มาอยู่ศูนย์อพยพแห่งนี้ครับ ฝันบ่อยมากเลยครับท่านผู้ชมครับมันก็แปลกเหมือนกัน ครับ ในงวดที่ผ่านมา ก็ฝันที่ว่ามีคนจะคลอดลูกนะครับแล้วก็ไปเห็นทะเบียนรถ ของเจ้าหน้าที่ที่มารับ คนที่คลอดลูกไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ เลขก็เข้าเก้าห้าเลขที่เห็นก็คือสี่เก้าห้าครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับถ้าตัดซื้อก็เข้าเก้าห้าแล้วก็ไปตรงกับเลขตึกที่ผมพักอยู่ด้วยครับ ในรอบนี้ก็มาฝันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับก็คือฝันเมื่อคืนนี้เองครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังด้วยกันเนาะครับแล้วก็ให้พิจารณาดูครับว่าชอบตัวเลขของเขยอีสานใต้หรือเปล่าถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในรอบนี้ตัวผมเองเนาะครับ เมื่อวานก็ทางเจ้าที่เขาก็พาสวดมนต์เนาะครับ ก็คือ ให้สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับหลังจากที่สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเสร็จผมก็ขึ้นตึกไปนอนนะครับ แล้ว เมื่อคืนนี้เอง ฝันว่า ทางเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมก็คือเขาแจก เขาแจกพวกเนื้อพวก อ่า กับข้าวครับ ให้เอากลับบ้านก็คือเขาบอกว่าอยู่ที่นี่มานานแล้วให้กลับบ้านได้ครับ
อืม
อ่าแล้วทีผมก็ไปเข้าเข้าแถวรับเนาะครับ อ่าเนื้อที่เขาให้นะครับมีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเต็มไปหมดครับ เป็นเนื้อแห้งครับแล้วก็ขนมนมเนยเต็มเลยผมก็ถุงมาใส่ครับถุงยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่ครับได้สองถุงสองถุงใหญ่เลยครับ แล้วแล้วตอนจะกลับ ตอนจะกลับเนาะครับอ่า ในเรื่องจริงเนี่ยคือผมเอารถยนต์มาเนาะครับขากลับนะครับ ผมเอาใส่มอเตอร์ไซค์ ครับแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองในความฝันครับเป็นมอเตอร์ไซค์ของอ่าน้องสาวของคำแก้วครับ ครับก็เอาเทิร์นกันเนาะครับใส่ข้างหน้าครับ อ่าแล้วก็ ขับออกจากสถานที่ตรงนี้ไปครับ พอไป อ่ารู้สึกว่ารถคันนี้ครับเหมือนคอมันจะหักอะครับคือมันคล้ายๆว่ามันเสียศูนย์นะครับขับไปมันก็เซซ้ายเซขวาเซซ้ายเซขวาก็ไม่ถึงที่สักทีครับจนตื่น ครับ
อืม
มันก็ แปลกเหมือนกันครับเรื่องราวความฝันก็มีแค่นี้เองครับ
ค่ะ ก็คือเขยอีสานใต้นะอพยพอยู่แล้ว
ใช่
มาอยู่ในที่อพยพเนาะค่ะศูนย์อพยพแล้วก็ฝันว่าเหมือนเจ้าหน้าที่เขาบอกให้กลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านได้แล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้วเนาะเขาก็แจกเนื้อ
ครับ
เนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ย อาหารการกินขนมนมเนย เขยอีสานใต้ก็เอาใส่ถุงได้สองถุงใหญ่ๆ
ใช่
ถุงนี้เป็นถุงแบบไหนคะ
อ่าเป็นถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ย
ครับที่ที่ใส่ข้าวใช่ครับผมมัด
ได้เต็มเลยเหรอคะ ได้เต็มสองถุง
ใช่
อืม
ผมก็เอาเชือกมัด ครับแล้วก็แบกออกมาตรงหน้าตึกครับแล้วก็
ค่ะ ก็จะกลับบ้าน
ใช่
แล้วก็เอาใส่มอเตอร์ไซค์
ใช่
ใส่ตรงไหนคะ
ใส่ตรงข้างหน้า แล้วก็เทิร์นแล้วก็อย่างเงี้ย
ข้างหน้าขาตัวเองแล้วก็จะขับไป
ใช่ครับ ใช่
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ารถน่ะก็คือว่า มัน
มันมันเหมือนกับอ่าคอมัน อ่าเสียศูนย์นะครับมัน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 ไม่ตรงอ่ะเวลาขับไปมันก็โยกซ้ายแล้วก็มาขวาทีโยกซ้ายโยกจน
อืม
จนเวียนหัวครับ
แต่ก็ขับไปได้แต่ก็ไปแบบทุลักทุเล
ครับ ใช่
ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วก็ตื่นก่อน
ตื่นก่อน
ก็คือขับรถจนตื่นเลย
ใช่
ขับรถขนเนื้อ
แล้วรถคันนี้ อ่าผมก็ไม่เคยฝันเห็นไม่เคยฝันเกี่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ อ่าแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานนี้ครับ ก็คือน้องสาวของคำแก้วนะครับเขามาเที่ยว
น้องสาวมาเยี่ยม
มาเที่ยวหาด้วย
มาหาที่อพยพ
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่ในเรื่องจริงอ่ะเขยอีสานใต้ไม่เคยขับเลยก็ว่าได้มอไซค์คันนี้
ไม่เคย ครับ
ค่ะ
แล้วมาฝันเกี่ยวด้วย
ค่ะก็คือว่าคำแก้วน่ะมาอยู่ที่ศูนย์อพยพเมื่อวานครบเก้าวันเนาะ น้องสาวน่ะมาหาก็คือเขาหยุดงานเขาก็มาเยี่ยมลูกสาวเขามาเยี่ยมแม่มาเยี่ยมคำแก้วเนาะ
ใช่ ครับ
ที่ศูนย์อพยพเขาขับมอเตอร์ไซค์คันนี้มา แล้วเมื่อคืนนี้เขยอีสานใต้ก็เลยฝันเกี่ยวกับรถของเขา
ใช่
แต่ในเรื่องจริงคือไม่เราไม่ได้เคยขับเนาะเขยอีสานใต้ไม่เคยขับค่ะ
ไม่เคยครับ
ก็ ฝันว่าขับรถขนเนื้อค่ะขับรถทั้งคืนเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วแบบนี้จะตีเป็นเลขตัวไหนบ้างคะ
ถ้าตีก็ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันนี้นะครับ
ทะเบียนรถ
ใช่
ค่ะ
ครับ อ่าทะเบียนรถก็สี่สองสี่หกครับ
สี่ตัวเนาะทะเบียนรถสี่สองสี่หก
ใช่ ครับก็ให้ละให้ระวังเลขเก้าด้วยครับ
และ แล้วจะตีตัวไหนเพิ่มไหมคะ
ก็ไม่ตีเพิ่มนะครับ
แล้วที่เอาขนมเอาเนื้ออะไรใส่กระสอบสองอันนั่น
ก็ไม่ตีเพิ่มก็คิดว่า
เอาแค่ทะเบียนรถ
อ่าเขาน่าจะให้โชค กับเราครับก็คือได้เนื้อได้ขนมครับแต่เนื้อจะเยอะมากครับ
อืม
ก็คือขนมนิดนิดนิดเดียว
ค่ะ ไม่แน่อาจจะเป็นปริศนาเนาะแต่ถ้าใครจะตีเลขตัวไหนก็
ครับ ใช่
ตีเอาเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะตัวเลขของเขยอีสานใต้ก็คือทะเบียนรถสี่สองสี่หก
ครับ
ก็คือฝันว่าคนรถขี่รถขับขี่รถขนเนื้อ
ใช่
ขี่ทั้งคืนจนตื่นเลยเนาะ
ครับ
ค่ะสี่สองสี่หกก็อาจจะตัดเป็นเลขสองตัวค่ะอาจจะเป็นสี่สองสี่หรือว่าสองสี่หก หรือไม่ก็สองสี่เก้าก็ได้เนาะหรือสี่สองเก้าอย่างนี้ก็ได้
ครับ ใช่
ค่ะก็พิจารณาดู
ครับ
แต่ถ้าแยกออกมาก็เป็นได้แค่สี่สองสี่สี่สี่หก สี่เก้าสองเก้าประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะก็สี่ตัวค่ะเป็นเลขสี่ตัว
เลขสี่ตัวนี้ถ้าถ้าผมชอบนะครับ ถ้าผมชอบผมก็ชอบสองสี่หก
อ๋อเขยอีสานใต้ชอบสองสี่หก
ครับ
ค่ะ
สองสี่หกหรือว่าให้สลับตำแหน่งเอาก็ได้ครับอาจจะเป็น สี่ หกสองก็ได้
อืมค่ะ
ครับ
แต่จำได้ว่าสองสี่หกหรือหกสี่สองเนี่ยเคยออกสามตัวแตกเลยนะ
ใช่
ปีที่ผ่านมานี่แหละเคยออกเป็นเลขสามตัวเลยจำได้แต่ไม่รู้ว่างวดไหน
ครับ ที่ที่น้องสาวออกรถออกรถมาใหม่ๆครับ
อ๋อเออ อ๋อสี่หกสี่ตอนนั้นเนาะ ค่ะ ก็ไม่แน่ค่ะเลขรถคันนี้ก็ออกบ่อยอยู่เนาะตอนที่เขาออกมาใหม่ๆก็ออกบ่อยอยู่
ครับ
อันนี้เขยอีสานใต้ฝันเห็น
ใช่
โดยที่ก็ไม่ค่อยได้ขี่เลย
ครับใน
อาจจะ
ในความฝันนะครับคือเขาให้มาเข้าแถวรับสิ่งของด้วยนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่มาเต็มเลยครับแล้วก็เขาก็แจกถุงด้วยครับแจกถุงแจกถุงใบใหม่ให้คนละใบคนละคนละ
อืม
คนละใบใครจะเอาสองใบก็ได้
เป็นกระสอบปุ๋ย
ใช่แต่ของผมเนี่ยในความฝันนะคือมันเยอะหน่อยผมก็เลยขอเป็นสองถุง
อืม อ๋อ
ครับ
ค่ะเขาบอกว่าให้กลับบ้าน
ใช่
อาจจะเกี่ยวกับเลขบ้านเลขบ้านคือหนึ่งห้าสองห้าสองนี่ออกไปสองงวดแล้ว
ครับ
<laughs> ก็ยังเหลือหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ไม่แต่ก็คือมันยังไม่ถึงบ้าน
ยังไม่ถึงบ้านเนาะแต่ที่เขาให้ก็คือเขาให้กลับบ้านแต่เรายังไปไม่ถึงบ้านในความฝันเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
ค่ะถ้าใครถามเลขบ้านก็คือหนึ่งห้าสอง
ใช่
สองงวดติดแล้วนะคะห้าสอง
เลขที่บ้านของผม
<laughs> ก็คือหนึ่งห้าสองเนาะ
หนึ่งห้าสอง
ค่ะ
ครับออกสองงวดติดแล้ว
ก็ ค่ะก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ค่ะงวดที่ผ่านมานู่นก็ออกอะไรนะแปดเก้าห้า
ครับ ครับ
ก็เป็นเลขรถมอเตอร์ไซค์คันสีขาว
สามตัวเลย
สามตัวเนาะค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่ผมขี่ครับ
ก็คือแปดหกห้าเลขออกแปดเก้าห้า
ใช่ ใช่
ค่ะ ก็ออกประจำออกบ่อยๆออกจะออกวนเวียนอยู่อย่างนี้งวดที่ออกห้าสองก็เป็นเลขที่บ้าน
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ออกเลขที่บ้านอีกแล้วกับรถมอเตอร์ไซค์คันขาว
ไอ้งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมคือตัวผมเนี่ยฝันสองฝันครับเกี่ยวกับบ้านแต่คราวนี้ผมไม่เอาเพราะว่าผมคิดว่าเลขห้าสองมันเพิ่งออกมาครับ
ค่ะ
แล้วผมก็เลยไม่เล่าแล้วผม
ก็เลยเล่าก็เลยเล่าฝันคนคลอดลูกบนรถนี่แทน
ใช่ ครับ
ค่ะก็เลขออกเนาะ
ใช่
ค่ะก็ถือว่าฝันแม่นอยู่งวดนี้ก็ขอให้แม่นอีกเนาะ
ครับ
ค่ะก็ วันนี้ก็วันที่สิบแล้วค่ะยังอยู่ในสถานที่อพยพเนาะค่ะลุ้นให้สถานการณ์คลี่คลายเร็วๆขอให้ทหารทุกนายแนวหน้าปลอดภัยเนาะ
ครับ
ค่ะทหารก็จะได้กลับบ้านหาครอบครัว
ครับ
คนที่อพยพก็จะได้เข้ากลับเข้าไปอยู่ที่บ้านกลับไปทำมาหากินเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ลำบากกันบางคนจะหว่านข้าวก็ยังไม่ได้หว่านจะปลูกมันจะกรีดยางก็ไม่ได้ทำเนาะค่ะต้องอพยพก็ขอให้สถานการณ์จบลงเร็วๆเนาะค่ะ
ครับ ครับก็มีประมาณนี้เนาะครับ อ่าสลับแนวทางตัวเลขความฝันของผมครับเป็นคลิปต่องวดเนาะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าผมฝันเพิ่มเติมใกล้ๆเลขออกผมก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับอ่ามีแต่ความสุขครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ